มะเร็งปอดใกล้จุดสำคัญ จี้เย็นสลายมะเร็งและรักษาปอดไว้ได้ ผู้ป่วยมะเร็งกระดูก Osteosarcoma รายหนึ่งได้รับคำแนะนำจากเพื่อนที่ติดตามผลการรักษาของผู้อำนวยการหนิวลี่จื้อแห่งโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้า ให้เดินทางมารับการรักษาที่นี่ หลังจากที่เคยเข้ารับเคมีบำบัดในโรงพยาบาลใหญ่ แต่มะเร็งกลับลุกลามไปยังปอดทั้งสองข้าง ซึ่งหากต้องผ่าตัดออกทั้งหมด อาจเสี่ยงต่อการสูญเสียการทำงานของระบบหายใจในอนาคต แพทย์จึงเลือกใช้การสลายมะเร็งด้วยความเย็น ซึ่งเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยต่อปอดที่สุด โดยใช้เทคนิคการฉีดอากาศเพื่อสร้างช่องว่างระหว่างก้อนมะเร็งกับอวัยวะสำคัญอย่างหัวใจและซี่โครง พร้อมกับการเจาะชิ้นเนื้อไปพร้อมกัน ผลการรักษาชี้ว่าการใช้ความเย็นให้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับการผ่าตัด และยังคงรักษาการทำงานของปอดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟูด้าจึงเป็นทางเลือกที่เขาไว้วางใจ เนื่องจากมีประสบการณ์และจำนวนผู้ป่วยด้านนี้มากที่สุดในภูมิภาค
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998